ปิดท้ายรายการ สิจวดบ่บั้งนี่ <laughs> ค่ายหัวโป บ่ทันได้ผ่านจักบั้งครับ ค่ายหัวโปครับ <laughs> ค่ายหัวโป บั้งไฟล้าน อ๋อ
สี่ สาม สอง หนึ่ง
บ่ผ่านจักบั้ง โอ้ย
วิเดียว โอ้ย เขาก็กดเริ่มเห็นมันกำลังสู้
ไอ้หัวโปครับ เหลือแต่หางสั้นแท้แล้ว โอ้ ตกหางกะตก โอ้ ว่าจะไปได้สวยบ่แม่นตัว ช่างโฟครับ ช่างโฟ หัวโปครับ ทีมงานหัวโป ช่างโฟไฟโก้เด้อครับ
โอ้ บั้งไฟจากมือยโส
โอ้ หางหนึ่งพู้นอยู่พู้น
เอ้ย ควันออกกำลังสิออกโตเด้
เออ เฮ็ด
เกียดได้บ่
ผู้ใดอยากได้ระเบิด มือระเบิดมาเฮ็ด <laughs> เอานำช่างโฟนะครับ มือระเบิด
โอ้ นี่บ่ต้องมีสูตรยากพวกนี้นี่ มึงไปเอาสูตรนำเอา นำลาวมานี่
ช่างโฟ ทีมงานหัวโป งานหัวโประเบิดต่ำ โอ้
บ่ได้เอาหางนี่
เอาไปนำเด้อ เอาเก็บไปนำ เอาเก็บไปนำ
มือขยันเราจะกิน
เอาแล้ว ไอ้โฟเบื่อละบาดนี่
โอ้
ใช่แม่ มันกำลังสิทางหัว มันแปลก
โอ้ ปิดท้ายรายการครับ
รอดตลอด เราคนปิดท้ายนะ
ต้องเปิดต้องปิด
มันจะขึ้นก้อนหมดเนาะ
ต้องเปิดต้องปิดครับ โอ้ หางแดง
หางแดงยังไง
ของแท้ เหลือแต่หาง
โอ้ย พวกว่าขึ้นเสยดิ
ฝากติดตามช่องนะครับ คีย์ซุมแชนแนลครับ คีย์ซุมสตูดิโอครับ